สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผม ช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ เดี๋ยวเป็นคลิปต่อจากเมื่อวานนะครับ วันนี้ ก็ ตั้งใจจะแบ่งบอน ใบหอกนะครับผมนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ <coughs> เผื่อท่านใดนะครับที่ชอบ แบบใบหอกใบไผ่นะครับผมนะครับ อันนี้ตั้งเรียงรายไว้ให้ท่านผู้ชมครับ แต่ก็ขออนุญาตแบ่งแม่พันธุ์ นะครับ ชายชนนะครับ กระถาง8นะครับผมนะฮะ <coughs> 2กระถางนะครับผมนะครับ เผื่อคุณลุงคุณป้ายังชื่นชอบเขาอยู่นะครับ ไซส์กระถาง8นะครับผมนะฮะ ค่าจะส่ง30 บาทนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่โอน คุณลูกค้าที่ปลายทางก็50 บาทนะครับเหมาๆนะครับ F กี่ต้นก็ได้ครับผมนะครับ เริ่มต้นจากชายชนก่อนแล้วกันนะครับ กระถางละ300 บาทนะครับผม300 บาทนะครับ นะฮะ ไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็น บอนใบหอกนะครับผมนะฮะเริ่มต้นเลยนะครับผมนะฮะ หอก กระถางนี้นะครับผมนะฮะ แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับผมนะครับ เป็นตัวแผงของ เจ้าหญิงเกศนรินทร์นะครับผมนะครับ จะป้าย เป็นไม้สะโพกนะฮะกัดสีนะครับผม250อันนี้งานหัวทั้งนั้นเลยครับที่นำมาแบ่งนะครับผม อันนี้ก็ เป็นใบไผ่นะครับผมนะฮะ ใบไผ่นะครับ เป็นไม้กัดสี นะฮะ ออกจะด่างนิดๆนะครับผมนะครับ มณีนินนะครับผมนะครับแบ่ง กระถางละ150 บาทนะครับผมนะครับ ดูนะฮะ อันนี้เป็นตระกูลหงส์นะฮะครับผมนะครับ ที่แรกมาในนามหงส์ แต่คราวนี้เขาน้องดำ ดำเอาจนแบบน่าตกใจเลยครับผมนะครับ กลายเป็นแผงไปนะครับผมนะครับกระถางละ150 บาทเป็นงานหัวนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับอันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับผมนะฮะมณีล้อมเพชรที่แผงนะฮะแผงใบหอกนะครับอันนี้ก็หัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมนะครับ นะฮะ นะครับ2 ใบ 1 หลอดนะครับงานหัวนะครับผมนะครับแบ่งอยู่250 บาทนะครับแบ่งไปทำนะครับผมนะครับ ใบหอกนะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับ ต่อมาก็เป็นตระกูลหงเหมือนกันนะครับนะฮะ <coughs> เป็นงานกระดูกนะครับผมนะครับงานกระดูกนะฮะ แดดมาแล้ว ครับ กระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับผมนะครับ นะกระถางนี้ก็ กัดสีแล้วนะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ออกเป็นใบหอกนะครับผมนะครับ150 บาทนะครับน้องไซส์ใหญ่ๆนะครับผมนะครับ ต่อมาก็พญาดำรงนะครับ2ไซส์นะครับผมเอ้ย2กระถางนะครับผมนะครับ กระถางละ150 บาทนะครับผมพญาดำรงนะฮะ ต่อมาก็นี่งานกระดูกนะครับผมนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดจากสวนพลังใบนะครับผมนะฮะ เป็นบอนใบหอกนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับผม พวกนี้เป็นไม้แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับผมที่ผมเก็บไว้นะฮะ ก็ จำนวนก็ พอแบ่งอยู่ครับผมนะฮะนี่ก็ ไม้ ใบหอกไม้เมล็ดนะครับผมนี่ก็งานหัวนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็150 บาทนะครับผม ต่อมาเป็น น้ำหมากนะครับผมน้ำหมากนะฮะ กระถางนี้ก็100 บาทนะครับผมอันนี้ก็งานหัวนะครับผมคุณลูกค้านะฮะเคยออกดอกไปแล้วทีนึงนะครับผม ก็เอานำมาแบ่งนะครับ100 บาทนะฮะไม้ไซส์แม่พันธุ์ใหญ่ๆนะครับผม ใบล่าสุดของน้องนะครับผม ก็จะด่างแบบประมาณนี้นะฮะนะครับ100 บาทนะครับผม ต่อมาก็เป็น <coughs> ไม่รู้ตั้งชื่อไปอย่างนะไม้สวนเฮียชัยนะครับผมนะครับ ไม้สวนเฮียชัย นะฮะกระถางนี้นะมีชื่อไว้แล้วแหละนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่ง250 บาทนะครับผม250 บาทนะครับ นะฮะกระถางนี้ขอ200 บาทนะครับเล็กลงมานิดนึงแต่งานหัวทั้งนั้นเลยนะครับผมนะครับ นะฮะ ใบหอกนะครับผมนะครับ กระถางนี้อาจจะด่างดีหน่อยนะครับผมนะครับ นะฮะกระถางนี้ก็200 บาทนะมีตัวนี้ใหญ่สุดนะครับเพราะหัวใหญ่ด้วยนะครับผมนะครับกระถางนี้250กระถางนี้200 บาทนะครับกระถางนี้ก็200 บาทนะครับเหลืออยู่3กระถางนะไม้แม่นี้นะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นใบหอกนะครับ ใบหอก กระถางละ150 บาทนะครับผม150 บาทหอกด่างนะครับผม นะครับเป็นไม้เมล็ดอยู่นะครับผมนะครับ ไม้เมล็ดนะครับ นี่ก็มีมาแบ่ง2กระถางนะครับนี่ก็กระถางนึงนะครับผม จะเป็นด่างออกชมพูนะครับผม พาสเทลแล้วก็เหลืองทองปนนะครับผมนะครับ นะฮะ150 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้ก็ไม้ที่สวนใช้เหมือนกันพลังใบชัยภูมินะครับ นี่นะฮะได้มาแล้วก็เก็บไว้นะครับนะฮะงานหัวนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับตัวนี้ด่างดีมากเลยนะครับผม นะฮะ150 บาทนะครับ ครับเดี๋ยวมาทางนี้บ้างนะฮะ นี่ก็ นี่ก็งานหัวเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้ก็แบ่ง150บาทเป็นพวกแม่พันธุ์เลยนะครับผมนะครับ แม่พันธุ์นะงานหัวนะครับนะฮะ เลี้ยงนอกตู้นะครับผมนะฮะกระถางนี้150บาทนะครับผมนะฮะใบหอกกัดสีนะฮะสะโพก สะดือขาวนะครับผม สะโพกเปิดนะครับผมนะฮะ150บาทนะครับผม นี่ก็150บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับ เลือกแคปดูนะครับผมนะครับแล้วก็ทักมานะครับผมนะครับแบ่งงานหัวนะครับผมนะฮะใบหอก กระถางนี้ก็ เป็นหอกจากชัยภูมินะครับผมนะครับเป็นตัวป้ายแดงนะครับผมนะครับเป็นตัวป้ายแดงนะครับผมนะฮะ นี่เป็นงานหน่อแล้วก็นานแล้วครับผม ที่แยกออกมานะครับนะฮะ อันนี้หลอดล่าสุดของเขานะครับผมนะฮะ ไม้จะด่างสองสีนะครับจะสีทองส้มๆนะครับผมนะครับกระถางนี้150บาทนะครับผม <coughs> ส่วนกระถางนี้นะครับผมนะครับ ก็ไม้ มีใช้เหมือนกันนะครับผมนะครับกระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่150บาทนะครับผม150บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นอันนี้มีชื่อนะครับผมถ้าที่เอามานะครับผมนะครับแบ่ง250บาทนะครับผม250บาทไม้เลี้ยงนอกตู้ได้นะครับผมหรือจะเลี้ยงในตู้ก็ ไม่มีปัญหาครับน้องปรับสภาพได้อยู่แล้วครับผม นะฮะกระถางนี้นะครับเป็น ผมรับมาในนาม ขวัญสิรินะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะฮะกระถางนี้ขอ250บาทนะครับอันนี้แม่พันธุ์จริงๆครับหัวใหญ่ทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับเป็นไม้ที่กัดสีเหมือนแบบขนนก ออกชมพูชมพูนะครับผมนะฮะลวดลายของเขานะฮะ แบ่ง2กระถางนะครับผมนะครับกระถางใครที่ชอบกระถางไหนก็กระถางละ250บาทนะครับผม250บาทนะครับทั้งป้ายทั้งกัดสีนะครับผมนะครับ ขวัญสิรินะครับผม มีขวัญสิริแบบใบไผ่ที่ว่า เนาะแต่ของผมก็ได้มาในนามขวัญสิริไม่ นะผมก็ เก็บไว้นานแล้วนะครับผมนะฮะเอาแม่พันธุ์ออกมาแบ่งนะครับ ก <coughs> ระถางละ250บาทนะครับผมนะครับขวัญสิริ ต่อมาก็เป็น เจ้าหญิงเกตนรินทร์ ใช่ครับผมเดี๋ยวผมดูป้ายกัน ลบไปแล้วมั้ยเก็บไว้จนลบฮะ เจ้าหญิงเกตนรินทร์นะครับผมนะครับ250บาทนะครับผมเจ้าหญิงเกตนรินทร์อันนี้เป็นหน้าน้ำตาลนะครับผมนะครับเมื่อกี้จะเป็นหน้าแผงนะครับผมไม่รู้ว่า แบบไหนสวยกว่ากันนะครับผมนะครับหรือว่าเอาไปทั้งคู่ก็ได้นะครับผมนะครับอันนี้เป็นแบบ แผงนะครับผมเจ้าหญิงเกตนรินทร์อันนี้จะหายากนิดนึงแต่ตัวนี้ก็ ก็หายากครับผมถ้าหาไม่เจอครับ ครับกระถางละ250 บาทเป็นงานหัวนะครับผม ก็หน่อใกล้มาแล้วนะครับผมนะครับ แต่ผมเคยแยกหน่อ นะครับผมนะก็เลยเอา มาแบ่งนะครับกระถางละ250 บาทงานหัวนะครับ ต่อมาก็เป็นของสวนนาคานะครับผมสวนนาคานะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับผมนะครับ สวนนาคานะครับผมเป็นนาคา3นะครับอันนี้นาคา4นะฮะที่ผมจำได้นะครับ ก็จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อยนะครับผมนะครับ จะออกขนนกนะลูกค้านะครับผมกระถางนี้150 บาทนะครับนาคา4นะครับผมต่อมาก็เป็นไม้ใบหอกที่เปิดสะโพกคล้ายกระเบนนะครับผมแต่น้องจะมีหูแทบทุกใบเลยนะฮะนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะฮะงานหัวเลยนะครับผม ครับต่อมาเป็นทรงฮวกนะครับผมนะฮะทรงฮวกนะครับผมนะครับทรงฮวกนะฮะไม้ไซส์ใหญ่นะครับไซส์โตเลยนะครับผม ก็ ไม้เลี้ยงนอกตู้นะฮะนะครับ กระถางนี้แบ่งอยู่ที่250 บาทนะครับนะฮะทรงฮวกนะลูกออสนะครับผมนะครับหรือว่าเป็นกระเบนป้อมนะครับผมนะครับ250 บาทแม่พันธุ์นะครับผมต่อมาก็ตระกูลใบไผ่นะครับผมใบไผ่นะฮะ ไม่แน่ใจว่าต้นนี้มี2คือแยกออกจากต้นนี้นะครับผมอันนี้ต้นแม่นะครับอันนี้ออกมาก็นานแล้วครับผมเก็บไว้นานนะฮะ กระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับ2ต้นนะครับ เอาละนะครับ150 บาทนะครับผมรู้สึกใบเขาจะเยอะนะฮะ ผมก็ไม่ได้เช็คนะครับผม ไม้เก่าเก็บนะครับ เป็นใบไผ่นะครับผมไผ่กัดสีนะครับผมนะครับ อันนี้ก็ หรือจะเอาแม่ไปก็ได้นะครับผมนะครับแบ่ง250 บาทนะครับผม250 บาทอันนี้หัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมนะครับหัวเบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้เป็นหน่อเขานะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นต้นแม่เขาจะเป็นหยักๆนะครับผมก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับ นะฮะเป็นบอนใบไผ่นะครับผมนะครับ <coughs> เป็นบอนใบไผ่นะฮะเป็นลูกอุสามณีนี่แหละครับผมแต่เราก็ เอาตามนี้แล้วกันนะครับผมนะครับใบไผ่นะฮะ250 บาทกับ150 บาทนี่เป็นหน่อของเขานะครับ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับนะฮะ เป็นไม้เมล็ดนะครับ คล้ายกับ มงคลไก่ฟ้านะครับผมนะครับ ก็มาลุ้นนะครับถ้ายังอยู่หลอดใหม่น่าจะเหลืองทองเพราะเหลืองทองจะเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ครับกระถางนี้แบ่ง250บาทนะครับผม250บาท ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะ คือผมได้มากระถางนี้ได้มาในนามมณีล้อมเพชรแต่ไปไปมามา เปิดเม็ดมาแบบนี้นะแล้วก็ป้ายนะครับครับเอาไปลุ้นดูนะครับ100บาทนะครับผม100บาทนะครับ ดูนะฮะ100บาทนะครับไม้เมล็ดนะครับ เรนูนครนะครับผมขายพร้อมหน่อเลยนะครับผม คือน่าจะชิ้นใหญ่นะครับนะฮะ ก็เลยออกมา อีกหน่อนึงนะครับผมนะครับเรนูนคร ก็ถือว่าหน้าตาเธอครบแล้วครับผมนะฮะ มีทั้งเหลืองทองนะครับมีทั้งด่างขาว ขอบแดงนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150บาทเรนูนคร พรเจ้าสัวนะครับผมพรเจ้าสัวไซส์ใหญ่ๆนะครับผม นะฮะตัวนี้เป็นตัวแบบ หน้าเหลืองนะครับผมหน้าเหลืองชมพูนะครับผมนะครับหลอดใหม่ล่าสุดคือหลอดนี้นะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผม90 บาทพรเจ้าสัวนะครับผม90 บาทนะครับ ต่อมาก็เป็นบอลใบไผ่นะครับผมนะครับ บอลใบไผ่กระถางนี้นะครับ สีสันสะดุดตานะครับเป็นแบบ <coughs> เป็นเสี้ยวๆเป็นเส้นๆ ด่างนะครับผมนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะฮะ ส่วนกอนี้นะครับผมเป็นอวตารนะครับผมอวตารนะฮะ <coughs> ได้มาก็นานแล้วนะครับผมนะครับ มีทั้งหมด3ต้นนะครับ ต้นนี้เป็นต้นแม่ของเขานะครับผมนี่ฮะ1ใบ2ใบนะครับแล้วก็หลอดใหม่ออกมานะครับผมนะครับ อวตารนะครับขายยกกอนะครับผมนะครับ3ต้นนะฮะทั้งแม่นะครับผม350 บาทนะครับต่อมาก็เป็นไม้ ไซส์ใหญ่ๆนะครับมี2กระถางนะครับกระถางละ400 บาทนะครับผม400 บาทนะฮะนะครับ เป็นไม้ที่กำลังเทเลยนะครับผมนะครับ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับผมนะครับ 2กระถางนี้นะฮะกระถางละ400 บาทนะฮะดูมือพ่อค้านะครับผมนะครับออกทองส้มๆนะครับผมหลอดใหม่นี่ฮาร์ปเลยอ๋อหลอดใหม่มาอีกแล้วนะครับผมนะครับนะไม่ผิดหวังครับผมไม้กำลังนิ่งนะครับผมหน้าหนาวมานี่ก็ <coughs> รับหนาวคือเหลืองทองส้มเข้านะครับไม้ตระกูลนี้นะครับ ครับ ไม่ใช่กอเกตนะครับผมไม่กล้าขายเป็นกอเกต ขายเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะครับผม ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมช็อกโกแลตนะครับผมช็อกโกแลตนะเรียกคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนะครับถ้าเกิดว่าจำชื่อไม่ได้คือ ผมเรียกว่าช็อกโกแลตนะครับคุณลุงคุณป้าทักมานะครับกระถางนี้นะครับ นะฮะ แบ่งอยู่ที่กระถาง8แล้วเนาะ แม่พันธุ์แล้วด้วยนะครับผมไม้ใบกลมกำลังมาด้วยนะครับผมนะแต่เธอไม่กลมมากนะครับผมก็เลย แบ่งให้ทำนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่400นะครับผม450 บาทนะครับกระถาง8นะครับผม ตำปึ๊ดเลยนะครับต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ด ไม้เมล็ดนะครับผมนะครับไม่ใช่เพชรราชานะลูกค้าเป็นไม้เมล็ดที่สวนนะครับนะฮะกระถางนี้นะครับผมหลอดใหม่นี่ฮับเครื่องเลยนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับผม150 บาทนะไซส์ใหญ่แล้วเนาะลูกค้าไซส์ใหญ่แล้วนะครับผม150 บาท <coughs> หรือว่าเอากระถางเล็กนะครับผมคนละแม่กันนะลูกค้ากับต้นนี้นะครับผมคนละแม่นะครับคนละแม่นะครับคนละสวนนะฮะอันนี้ผมก็รับมานะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผมแต่ละไม้ครับผมแค่ละไม้นะฮะ <coughs> ต่อมาเป็นทองสยามนะครับผม200 บาทนะครับผมทองสยามหน้าแผงนะครับ เป็นตัวแผงนะครับผมราคา กำลังมาเลยนะครับผมเพราะว่าหน้าเดิมเขาไปแล้วเนาะ <coughs> อันนี้หน้าแผงก็ยังทำยากอยู่นะครับผม200 บาทกับน้องอยู่ในกระถาง6นะครับทองสยามนะครับผมนะครับ ต่อมาเป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง80 บาทนะครับผม80 บาทนะครับ ด่างน้อยแต่ถ้าเกิดด่างเยอะนะตัวนี้โคตรสวยเลยนะครับผมนะครับเป็นตัวหน้าเดิมนะครับผมเป็นตัวหน้าเดิมหน้าที่จดทะเบียนของเขานะครับผมเป็นตัวหน้าน้ำตาลม่วงๆนะครับผมแต่นี้ทองเข้านะครับผมนะฮะ ออกจะแผงนิดๆนะครับผมนะครับกระถางนี้80 บาทนะครับผมต่อมาเป็นรสนะครับผมรสแผงนะครับผมนะฮะ รสแผงนะครับผมแบ่ง250 บาทนะครับผมกระถาง6นะครับผม250 บาทนะฮะ เมืองนครชุมนะครับไซส์ใหญ่ๆกระถาง6นะครับผมเมืองนครชุมนะครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ <coughs> แดงใบเล่นะครับผมแดงใบเล่ แดงใบเล่แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับหน้าอย่างสวยเลยนะครับผมแดงใบเล่นะครับผม เป็นสามีของวรภานะครับผมนะครับ ก็ แบ่ง150 บาทนะครับอันธพาลคอเมืองนะครับตับนั้นครับต่อมาก็งานหัวนะลูกค้านะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นทับทิมสุวรรณหรือว่าเป็น รัตนรุ่งเรืองนะครับแต่หัวใหญ่ครับผมนะฮะ <coughs> กระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับ กระถางนี้เป็น ดารานพรัตน์แผงนะครับผมดารานพรัตน์แผงนะครับผมแบ่ง150 บาทนะครับ150 บาทเป็นตัวพื้นดำช็อกโกแลตนะครับผมแล้วก็ป้ายพาสเทลนะครับเขียวนีออนนะครับผมนะครับ <coughs> กระถางนี้นะครับผม <coughs> แบ่ง150 บาทนะครับน้องอยู่ในกระถาง6นะครับ ต่อมาก็เป็น โวเคโนนะครับผมโวเคโนนะครับกระถาง6ครับผมโวเคโนนะครับ โวเคโนนะครับมีมาแบ่ง1กระถางนะครับเป็นตัว ตรงปกอะเนาะ โวเคโนนะครับแบ่ง100 บาทนะครับต่อมาเป็นตัวแผงนะผมจะพูดให้สอดคล้องกันนะระหว่างตัวแผงกับตัว ครับอันนี้ก็โวเคโนนะครับผมนะครับเป็นตัวแผงนะครับผมนะหรือจะเรียกว่าภูเขาไฟฟูจินะครับผมกระถางนี้ก็100 บาทนะครับผมส่วนกระถางนี้เป็นหน้าส้มนะครับผมหน้าส้มอมทองนะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับผม ดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะครับใครยังไม่มีหน้านี้นะครับผมนะครับ โอ้ เธอมาอยู่ในกระถางได้ไงตกใจหมด ครับเป็นกบยักษ์ครับผมโดดไป ครับดารานพรัตน์แผงนะครับผมนะฮะกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผมนะครับหายากนะครับกระถางนี้นะหายไม่ค่อยมีคนเอามาไลฟ์ต่อมาก็เป็นบอลใบหอกนะครับผม บอลใบหอกนะฮะกึ่งหอกกึ่งไผ่นะครับด่างเหมือน เนาะด่างสวยครับตัวนี้นะครับครับกระถางนี้ก็งานหัวนะครับผมแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับกระถางนี้เป็น ลูกของ เป็นไม้เมล็ดขององค์หญิงทอฝันนะครับผมนะครับไม้เมล็ดนะครับผม ไม้นี่ก็งานหัวนะครับนะฮะ <coughs> หลอดใหม่ล่าสุดนะครับผมนะครับเหลืองทองส้มนะครับผมป้าย นะฮะ กระถางนี้แบ่ง150 บาทนะครับผม150 บาทนะครับ <coughs> ลูกองค์หญิงทอฝันนะครับ ต่อมาก็เป็น ลูกของมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับผมนะฮะกระถางนี้ก็แบ่ง150 บาทนะครับผมส่วนใหญ่ ไม้ ใบหอกใบไผ่ผมจะลงหัว เก็บ นี่นะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับกระถางนี้ก็ออกจะเป็น ทองส้มๆนะเป็นไม้กัดสีนะครับผมนะครับ ไม้กัดสีนะครับกระถางนี้ก็แบ่ง150 บาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้เป็นคู่ฝักของเดสทูนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับดำด่าง สวยเก๋ดีนะครับผมนะครับหลอดใหม่น่าจะเสด็จนะครับผมนะกระถางนี้นะครับนะฮะเป็นหน่อด้วยนะครับผม150 บาทนะฮะ อันนี้2ต้นคู่นะครับผมนะฮะ เมื่อวานใบเขาจะลงนะครับผมไม้เขาลงหัวนะ พร้อมหน่อนะครับผมนะครับ2ต้นคู่นะครับผมนะครับกระถางนี้นะฮะ2ต้นคู่ อันนี้เป็นต้นแม่นะครับผมนะครับต้นแม่ใบนี้นะใบเดียว อันนี้หน่อเขานะครับกระถางนี้นะครับแบ่ง150 บาทใบหอกนะครับผม พร้อมหน่อนะครับผม ส่วนกระถางนี้เป็น คมเขี้ยวอสูรนะครับผมคมเขี้ยวอสูรนะฮะกระถางนี้ก็แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับผม150 บาทนะฮะไม้กระถาง6นะครับผม ชมพู พานคลองเมืองนะครับผมเป็นบอลใบหอกใบไผ่นะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง100 บาทนะครับผม แต่นี้ไม้กระถางไม้ชมพูพานใบไผ่นี่หายากนะครับผม นะครับแบ่ง100 บาทนะครับผมนะ กระถางนี้เป็น แหลมสมิลานะครับผม100 บาทนะครับผมแหลมสมิลานะครับผม100 บาท กระถางนี้นะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม่ใช่เงินแสนนะฮะ อันนี้งานหัวนะครับผมนะครับงานหัวนะครับ กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับไม้ไซส์ใหญ่นะครับผมนะ จะเป็นลักษณะใบหอกใหญ่ๆนะครับผมนะครับเป็นงานกระดูกผมแบ่ง100 บาทนะครับผม นะ ส่วนกระถางนี้คือเทราปตีนะครับผมเทราปตีฟอร์มนี้แบ่ง100 บาทนะครับผมนะครับเทราปตีอันนี้เป็นตัวหน้าเดิมนะครับผมเทราปตีนะครับ จะเป็นบอนป้ายบอนด่างนะครับผมต่อมาเป็นเทราปตีที่ แผงนะครับผมนะครับแผงใบหอกนะครับผมเทราปตีนะครับผมกระถางนี้นะครับผมแบ่ง150 บาทนี่ก็งานหัวนะครับผมเก็บไว้นานแล้วครับวันนี้งัดออกมาขายนะครับผมนะครับ เขาเรียกว่า เป็นไม้เหลืองนะครับผมงานกระดูกนะครับผมเป็นแม่พันธุ์นะครับผมนะอันนี้ก็ไม้ ร่วมปีแล้วนะครับผมนะครับออกหน่อนะครับผมนะครับ มณีทองนะครับผมเป็นบอน มีสองอย่างนะครับมณีทองคือใบหอกกับ ไม้มีนักแข้งนะครับผม อันนี้พร้อมหน่อนะครับพร้อมทำจำนวนนะครับ มณีทองงานกระดูกนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่350นะครับผม350อันนี้ทำจำนวนได้เลยนะครับผมนะครับ ส่วนกระถางนี้นะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดนะครับผมเนี่ย เป็นไม้เมล็ดกระถางนี้แบ่ง200 บาทนะครับผม200 บาทไม้ออกดอกไปครั้งแล้วครับผมลูกค้า กระถางนี้นะครับผมนะครับ ก็เรื่องหัวไม่ต้องสืบนะครับผมใหญ่200 บาทนะครับใครที่ชื่นชอบไม้หน้าแบบนี้นะครับผมนะครับไม้กัดสีนะครับงานกระดูกนะครับผม200 บาท นะฮะ ต่อมาก็เป็น <coughs> ตระกูลยักษ์นะครับผม นางกิ ผมจำไม่ผิดคือน่าจะเป็น กิอะไรกิรินีเนี่ยนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่ง100 บาทนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็นบอนใบหอกนะครับผมอันนี้ก็ตระกูลยักษ์นะครับผมนะครับ ตระกูลอสูรนะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับไม้ไซส์ใหญ่นะครับผม นะฮะ น้ำหนักคงจะจุกๆแต่ก็จะแบ่งนะครับผมนะครับ ต่อมาก็เป็น ทศกัณฐ์ลงสวนนะครับผมนะครับทศกัณฐ์ลงสวนนะครับผมกระถาง6นะครับผมแบ่ง250 บาทนะครับผมนะครับทศกัณฐ์ลงสวนนะครับแบ่ง2กระถางนะครับ250 บาทนะครับผมเจ้าชายนะครับผมเจ้าชาย แบ่งกระถางละ คือผมขึ้นกระถาง5 ครึ่งไปเลยนะครับผมนะครับเจ้าชายรัตติกาลนะครับผมนะฮะ เป็นไม้ที่สวย ในบรรดาบอนใบหอกนะครับผม150 บาทนะครับผมเจ้าชายรัตติกาลนะครับผมนะครับดูนะฮะ ใครที่ยังหลงไหลเขาอยู่นะฮะหรือว่า ต้นที่มีนั้นยุบไปก็เอาน้องไปเพิ่มนะครับกระถางละ สมัยก่อนนะฮะเจ้าชายรัตติกาลฟอร์มนี้เนาะ400-500นี่ยังไม่พอขายเลยนะครับผมนะครับขาย150 บาทนะครับผมนะครับฝากด้วยนะครับผมนะครับ <coughs> โอ้โหเนาะกระถางนี้หลอดใหม่นะครับ กัดสีมาแล้วเนาะ ทศกัณฐ์ลงสวนนะครับผมขาย ถูกไปได้ไหมเนาะ250 บาทนะครับ250 บาทนะครับ อันนี้เป็น <coughs> กระถางนี้นะครับเป็นไม้คือด่างเกยชัยนะครับผมด่างเกยชัยนะครับผมนะครับด่างเกยชัยแบ่ง อยู่ที่150 บาทนะครับไม้อันนี้งานหัวเหมือนกันครับผม150 บาทด่างเกยชัยนะครับผมนะครับ ต่อมากระถางนี้นะครับผมนะครับ ดูนะฮะกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่350 บาทพร้อมหน่อนะครับผมนะครับ350 บาทนะครับผมเป็นบอนใบหอกนะครับผมนะฮะบอนใบหอก ตัวนี้ผมซื้อมาแพงมากเลยนะครับผมนะฮะ แต่น้อง เหมือน ดื้อครับผมแล้วก็เพิ่งจะมาบอกง่ายแล้วก็ปล่อยเลยนะครับผมจะเป็นบอนป้ายนะครับแล้วก็กัดสีเม็ดลึกมากเลยนะลูกค้าเม็ดลึกมากแล้วก็สะโพกออกนะครับผมนะฮะ ด่างทะลุใบนะครับเม็ดนะฮะ350 บาทนะครับผมนะครับ <coughs> เดี๋ยวปิดท้ายรายการไปที่กฤษณะมนตานะครับผม โอ้โหเขาบอกให้มาทำนะ ผมก็จะขายอย่างเดียว กฤษณะมนตานะครับ ใครจะเอาก็ไป700นะครับผม700 บาทนะฮะกฤษณะมนตานะฮะอันนี้แม่พันธุ์นะครับหรือถ้าไม่ไหวยังไงผมเหลือหน่ออยู่หน่อนึงนะครับผมนะครับ หน่อกฤษณะนะครับผมนะ หน่อของเขานะครับผม หน่อเขาเอาไป100นะครับผม100 บาทนะครับหน่อของต้นนี้นะครับหน่อกฤษณะมนตานะครับผมนะครับ ไม้ใหม่อยู่นะครับผมนะฮะใหม่กฤษณะมนตานะครับผมครับวันนี้กราบขอบคุณอย่างสูงที่ดูจนจบคลิปนะครับผมครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับผมนะครับ หรือจะเอากระถางนี้นะครับผมกระถางสุดท้ายแล้วกันนะครับ พร้อมหน่อนะครับผมนะฮะหลอดใหม่โอ้โหสวยจังเลยสะดุดตานะฮะครับ150 บาทนะครับครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ